สวัสดีครับผม GiB Nonkuk นะครับ วันนี้สวัสดีวันอาทิตย์ วันหยุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศหลังเขานะครับด้านหลังโรงงานนะครับ วันนี้จะพาไปเก็บหอยครับ เห็นพี่ๆเขาบอกว่าจะพาไปเก็บหอย ก็เลย เดินมาถ่ายวิดีโอให้ FC ได้ดูนะครับ เอาบรรยากาศหลังโรงงานเขามีหอยให้เก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าหอย หน้าตาเป็นแบบไหนครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศทางเดินลงไป เก็บหอยนะครับ เดินเล่นๆแล้วมานี่ ที่เห็นหลังคานี่เป็นโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตีนเขานะครับ โน่นครับแก๊งทีมงานเดินลงไปโน่นแล้วครับเสื้อเหลือง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆทีแล้วกันนะครับบรรยากาศดีครับหลังเขา ว่างๆก็ออกมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ มีสวนหย่อมให้วิ่งให้ออกกำลังกาย ให้ดื่มเหล้านั่งปิ้งย่างกันได้ครับมีบ้านน้อย ให้พักผ่อนนะครับที่นี่ นี่นะครับบ่อปลาบ่อหอย ของเรานะครับเราได้เดินมาถึงแล้ว เรากำลัง ทีมงาน สายแข็งเรากำลังเดินสำรวจอยู่นะครับข้างบนนู้นนะครับ โน่นนะเห็นไกลๆตรงนั้นเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โน่นนะกำลังนั่งดู ทำเลอยู่นะครับว่าจะเอา มุมไหนดีนะครับ มีหมดนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านรองผู้ใหญ่บ้าน มาหมดนะครับ เนี่ยกำลังเลาะอยู่นะครับว่าจะลงมุมไหนดีครับ อยู่นี้ก็จะมีปลานิลนะครับในบ่อนี้เถ้าแก่เลี้ยงไว้เขาไม่ให้หานะครับ ห้ามหาห้ามตกนะครับ ด้านบนก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ แหมบรรยากาศดีมากเลยนะครับ รถไฟจะวิ่งออกจากภูเขานะครับลูกที่เราเห็นอยู่นะครับ เขาจะเจาะภูเขาเป็นรูนะครับ แล้วก็วิ่งออกมาจาก ภูเขาเลยนะครับ นี่นะครับบ่อปลา แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาก้มเก็บอะไรกันอยู่นะครับ เก็บอะไรครับเก็บอะไรอยู่นะ อ๋อช่วงนี้โควิดครับต้องหาเก็บผักเก็บหญ้ากินเองนะครับ เขาห้ามออกจากโรงงานนะครับเราก็มาอยู่นี่แหละครับละแวก มันถูกขังไงครับ <laughs> แต่สำหรับเราไม่มีปัญหาครับ ขังอยู่ในนี้ไม่เป็นไรครับข้างบนภูเขาก็จะมีผักหวานนะครับมีผักหวานมีมะม่วง ในบ่อนี้ก็มีปลา มีหอยนะครับ หากินได้ ไม่เบื่อครับ ถัดไปก็จะมีหน่อไม้นะครับฝั่งนู้นก็จะมีหน่อไม้ มีลำไยมีลิ้นจี่นะครับ มีฝรั่งแต่ฝรั่งต้องลักเอานะครับ <laughs> แต่มันเป็นการไม่ดีนะครับถ้าลักเอา ซื้อเอาดีกว่าครับ แต่อยู่ที่นี่มี ให้เก็บหมดครับขนม บรรยากาศดีครับใครอยากมาก็มาเลยนะครับโรงงานไถเม่านะครับอยู่ไต้หวันนะครับ บริษัทไถเม่าไต้หวันนะครับ มาเลยครับเพราะว่าผมก็จะไปแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ โดยรวมรอบๆนะครับ ถ่ายให้ดูแบบ360องศาเลยนะครับ นี่เป็นภูเขาด้านหลังโรงงานนะครับตีนเขานะครับ นี่ก็มีบ่อน้ำ เถ้าแก่ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ส่วนมากจะเป็นแต่ต้นไม้ประดับนะครับของกินไม่ค่อยอยากจะปลูกหรอกครับ ของกินปลูกก็ตัดทิ้งหมดนะครับมะม่วงอะไรพวกนี้ก็ตัดทิ้งหมดนะครับ เตะบอลได้ครับบนนี้ถ้ามีใครเตะบอล เตะแต่ว่าส่วนมากไม่มีใครมาเล่นนะครับ มันเหนื่อยครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับ บริษัทไทเม่าไต้หวันนะครับอยู่เขตยวนหลินนะครับใครอยากมาทำมาได้เลยครับ งานดีเงินดี ที่ก็ดี รวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วครบแท็กผมก็จะย้ายแล้วครับย้ายไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เบื่อธรรมชาติแล้วก็จะหนีเข้าเมืองบ้างครับ เราต้องมีการขยับขยายนะครับอยู่ที่เกือบที่เดิมบ่อยๆก็ น่าเบื่อครับจำเจ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดก็ดูแลรักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตรีวิว นะครับหลังจากที่ หอยไม่ขึ้นนะครับก็มาเก็บผักโขมกันนะครับ นี่กำลังเดินเลาะหาเก็บผักโขมอยู่นะครับ นี่ครับทางเดิน ลงไปสวนผักของเรานะครับหลังจากที่ ออกมาจากภูเขาแล้วนะครับ เราก็จะเดินเลาะตามทางนะครับเลาะ โรงงานมานะครับ นะครับด้านบนจะเป็นโรงงานของเรานะครับ แต่ตอนนี้เราได้เดินเลาะลงมาข้างล่างแล้วนะครับ สวนผัก กับสวน ภูเขาเราอยู่คนละที่นะครับ เดี๋ยวไปดูสวนผักกันเลยครับ
ครับเพิ่งเกิดใหม่มานี่
อันนี้เรา
ใช่
ต้องเดินมานี่เสียบไว้นี่เห็น
มาเจอของกินนะครับ
ไอ้นี่ไม่เห็นอย่างนี้
ลูกอะไร ลูกอะไร ลูกพับเหรอ
นะ พับ
นี่ตัวแม่มันเลยเนี่ย
ไม่เห็นมันย้อนแสงนายกขึ้นมาที่หน้าตาเป็นไง
มันเพิ่งเกิดลูกนี่น่ะ ลูกมันแดงๆอยู่เนี่ย
เดี๋ยวปล่อยให้มันใหญ่ก่อนเอาไว้ก่อน
อ๋อนี่ลูกพับนะครับ
อันนี้
นี่
มันแก่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ๋อนี่ลูกพับ
เนี่ยนี่ดิ
ยังไม่สุกนะครับ
เนี่ยเราดูเนาะ
อันนู้นจะเป็นลำไยนะครับ
เอาถุงมาใส่มาแทงดิ
อะไร โอ้ปล่อยเขาก่อนตัวเดียวนี่
เหม็นที่ไหนมีหลายตัวเนี่ย
เอาไว้ก่อน
ก็เจอแมงแคงอีกครับ
เอาไว้วันหลังค่อยกิน
เอาไปปน
วันนี้กินป่นปลาช่อนก่อน
ตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่นะครับ
เอาไปตำปลาคอน
ว่าจะเอาแมงแคงหรือจะเอาอะไรดีนะครับ
ปลาคอ
เอาก่อนก่อน
เอาหมดทุกอย่างเลยอะไรกันเลย
เอากล้วย
นี่ต้นลูกพับนะครับ
ไปสวน
แต่ยังอ่อนอยู่ยังไม่สุก
อ๋อพี่เข้าไป
นี่นะครับและแล้วเราก็มาถึง สวนผักของเรานะครับ
นี่ไงเปิดน้ำรถมัน
เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันมีผักอะไรบ้างนะครับ สวนไม่ใหญ่นะครับสวนเล็กๆ ปลูกไว้พอได้เก็บกินนะครับ
โอ้จะลงหมดสวนเลยตัวนี้
นี่ครับสวนผักหลังโรงงานปลูกไว้ พอได้เก็บกินนะครับ มีมะเขือ เปราะ มี ตะไคร้ มีมะเขือเทศมีมะละกอ มีมะระขี้นก มีมะรุม นะครับมียอดมะรุมมีมะพร้าว มีสะระแหน่ มีต้นถั่วฝักยาว นู่นนะครับถั่วฝักยาวอยู่ด้านนู้น มองเห็นอย่างนี้มีข่า มีขมิ้นนะครับ คือแทบครบทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้ นี่กำลังเก็บอะไรครับมะเขือครับ
มะเขือ
นี่ครับเห็นรกๆอย่างนี้มีแต่ผักนะครับไม่ใช่ป่านะครับนู่นครับข้างบนก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับห้อย คือเราปลูกกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับให้ธรรมชาติหลอกตาไว้ว่า มันเหมือนป่านะครับ เพื่อไม่ให้ เขามาตัดทิ้งนะครับ
เหยียบพักสะระแหน่หมดละ
ถ้าเกิดเราปลูกแบบเด่นๆเดี๋ยวเถ้าแก่จะมาตัดทิ้งของเรานะครับ เราต้องปลูกแบบ กลมกลืนกับธรรมชาติไว้นะครับ ว่าเถ้าแก่เขาไม่อยากให้ปลูกของกินนะครับ นี่ครับมะเขือ
สะระแหน่สะระแหน่
นี่ครับมะเขือ ลูกน้อยๆ ทางนู้นก็จะเป็นสะระแหน่นะครับ
ห่อสันกี่ขนาด
นี่ครับไม่ใช่ต้นหญ้านะครับนี่คือต้นสะระแหน่นะครับ
ตัดเองวะนี่ ตัดเอาเอง
มองเผินๆก็จะเหมือน ป่ารกๆนะครับ ไม่มีใครรู้
ตัวแก้วเห็นได้ล่ะ
ฝั่งนู้นก็จะมีต้นไผ่นะครับหน่อไม้ นะครับกำลังเก็บอยู่ข้างบนนะครับ
เจ๊ก็โกมาดักกระแตเจ๊พรุ่งนี้อ่ะ
เยอะแยะ
พรุ่งนี้ก่อน
ผักโขม ก็มีนะผักโขม นี่นะครับการหาอยากหากินอยู่ต่างประเทศนะครับ
เข้าไปดูดิ
ก็ไม่ใช่จะลำบากอะไรมากมายนะครับ
หญ้าเยอะเก็บไปเลย
แต่ก็ไม่ใช่ จะทุกโรงงานนะครับที่จะมีแบบนี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วนะครับ ที่เยอะแบบนี้น้อยครับ แต่โรงงานนี้ยอมรับเลยว่าที่เยอะจริงๆครับ ที่ภูเขาเยอะมาก ของกินก็เยอะครับตามธรรมชาติ
หยัง พันหยัง เกิดเอง ก็ฉีดน้ำเด้มันก็เลยขึ้น
นี่แหละครับสวนผักน้อยๆของเรา
ก็เด็ด
สวนผักไถเม่านะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันนี้ก็ต้น นี้ต้นมะขามป้อมนะครับอันนี้กำลังออกลูกเล็กๆอยู่ครับยังไม่โต ส่วนต้น โน้นถัดไปจะเป็น มะขามหวานนะครับ ส่วนอันนี้แห้งๆอยู่ตรงข้างหน้านี้จะเป็นต้นเกาลัดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ออกลูกนะครับช่วงนี้หน้าแล้ง ทุกอย่างก็จะแห้งเหี่ยวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นมะขาม ยักษ์นะครับอันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าโรงงานแล้วนะครับเดี๋ยวนี้กลับเข้าโรงงานแล้ว ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ FC ทุกคน ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วครับ